เนี่ยครับมาแล้ว เรียบร้อยครับหนูครัวนี่ครับรู หย่อนไปครับมีรูเดียวครับทั้งทุ่ง มาวานมาตอนเย็นครับลากมาโหสี่สิบกว่าหลัง ทั้งทุ่งก็ดักได้หลังเดียวครับเลยเจอปูครับจับปูไปได้ สองสามโลครับ นี่ครับ กิจวัตรประจำวันเช้าวันนี้ครับ ไปหาเห็ดโคนมาครับนี่ ลูกค้าสั่งครับได้อยู่ครับน่าครึ่งครึ่งโลค่อนโลนะครับ นี่ครับ ปูได้แล้วประมาณโลโลกว่าครับ แล้วก็เอาหนูกันครับดักไปทั้งหมดถุงนี้หลังเดียวครับหมัวแต่หมัวจับปูเพลินครับแล้วก็ ไปดักถุงอื่นอีกแปดหลังครับผลจะเป็นยังไง ฝากกดติดตามช่องคนละซับคนละไลค์คนละแชร์เป็นกำลังใจกำลังใจด้วยครับ เหนื่อยครับ ตอนแรกหารูหนูไม่เจอ <laughs> เอ๊ะมันไปไหนเนี่ยมันดึงโน้มไปข้างล่างไม่ได้ผูกไว้ครับมีอยู่อันเดียวเลยไม่ได้ผูกไว้ หาเจอแล้วครับโอ้โหวนหาซะเหนื่อยเลย ไปครับ let's go โอ้โหแต้มแรกมาแล้ว นี่ครับรูนี้ ดักไว้สองอันเลยครับ มีอาการไหม มันมีทางขึ้นทางลงครับ ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ไม่มาครับนี่ครับ ไม่รู้ลูกมันหรือเปล่านะ ครับทางสวยๆเลย ผมดักไว้นี่ครับเนี่ยรอยกัดมันขึ้นปื๊ดโค้งไปนู่นนะครับ ไม่เอาอันนี้เดี๋ยวเก็บครับ ครับรู คนละรัวๆๆครับ เอา เอาอีกแล้วครับ <laughs> เอ้ย ลวดงอเลยครับ ลวดงอ อยู่ใกล้ถนนนะครับนี่ ติดถนนเลย นี่ครับ ลวดงอหงิกเลยครับนี่ <laughs> ลวดงอบ่วงน่าเกือบหลุดไปแล้วครับแต่ทำไมลวดหงิกขนาดนี้ก็ไม่รู้นะ ผมว่าโดนปลดไปแล้วแหละ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูอีกทีครับว่าตัวยังอยู่หรือเปล่า อยู่ติดถนนนะครับทำใจเลย สองข้างหลังครับไม่ได้ครับรูนี้โอเคครับไปดูหนังต่อไป นี่ครับอันนี้ดักไว้หลังเดียวครับเนี่ยรูมันอยู่ใต้ ต้นสะเดาเนี่ยนะครับเป็นโพงๆแต่ว่ามันเป็นดินลูกรังครับปักไม่ค่อยอยู่ มันเข้าไปหญ้ามันรกแล้วผมกลัวหมายมันแตกผมไม่ค่อยมั่นใจ ผมเลยมาดักไว้นี่ครับอาการเป็นยังไงโอ้โหไม่มีอาการครับ ครับอยู่เหมือนเดิม รอยลื่นๆเลยครับสงสัยไม่มาทางนี้นะมั้ง ไม่เตะไม่อะไรนะครับอาการเหมือนเดิมเลย ไปครับ นี่เป็นยังไงครับ ทางเริ่มเริ่มเลย หวังว่าจะโดนตัวหวังว่าจะโดนตัว นี่ครับรู รูอยู่นี่ครับทางโค้งไปนู่นไม่น่าไปครับทางนู้นเพราะเขาตัดหญ้าโล่งครับผมเลยมาดักทางนาครับ อ้าวเรียบร้อยครับ พันหญ้าแอแล่เลยครับโอ้โหตายด้วยมดขึ้นครับ อ๋อมันมีรูล่างรูครับรูข้างล่างนะครับ แล้วมีรูบนครับแล้วก็รูล่างนู่น มีกี่ตัวไม่รู้นะ เรียบร้อยครับ โอ้โหมดแดงขึ้นเลยครับ นี่ครับหนูครัวตัวสวยครับโอเคแต้มสองมาแล้วครับ มันมันมัน เดี๋ยวไปลุ้นท้ายนู่นนี่ครับตรงไปตรงปวกตรงนู้นครับ ยาวไปสี่หลังครับน้ำยังมีอยู่ครับ เลยดักได้ไม่เยอะเท่าไหร่ ฝาก กดติดตามช่องตามนู้นตามเชียร์ด้วยนะครับ ครับถึงละสี่หลังครับ จะได้แต้มเพิ่มหรือเปล่า มาเลาะหาหนูเจอปูจับปูครับ มาเลาะมาหาเห็ดตอนเช้าก็เจอปูจับปูแล้วมายามหนูพร้อมครับ เอาเรื่องอยู่ครับ เอาไม่มีอาการครับ เอา โหนิ่งๆเลยนะไหมหน้ารูเลย นะครับ ออกมานี่ไม่เหลือครับเอามันออกรูไหนได้ อีกรูอยู่ไหนไม่รู้นะ เปลวมันอะอันนี้หน้าขุยครับ เนี่ย มาแล้วเดี๋ยวมาเก็บ ดึงไว้ก่อนเดี๋ยวลืมครับ นู่นครับ นู่นหลังแล้วก็ตรงปวกสองหลังครับ น้ำมันเยอะอยู่ครับนะไม่ค่อยมี ทางมีรูเท่าไหร่ โอ้อันนี้เห็นมีปลาบุบบักอยู่ครับ อืมอันนี้ก็ไม่โดนครับ นี่ครับ ขุยหนูครับแต่มันหนีน้ำเนี่ยน้ำมันซึมมาครับเนี่ยรอยเท้าใหญ่ๆเลยครับรอยเท้ายี่ๆเลย ไม่เอาครับ ว้าย สองหลังผ่านไปครับ <laughs> ไปดูสองหลังสุดท้าย เข้ามารับชมแล้วก็ ช่วยกดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพียงแค่ท่านรับชมคลิปวิดีโอในช่องผมบ่อยๆซ้ำๆหลายๆคลิปก็ เป็นการสนับสนุนช่องไปในตัวแล้วครับขอบคุณมากครับผม แดดเริ่มมาแล้วครับ <laughs> เดินเดิน เดินออกมาหาเห็ดตั้งแต่ตีห้ากว่าครับพอแจ้งปุ๊บก็รีบออกเลยครับ พอดีมีลูกค้าสั่งไว้ครับ พอได้หาอยู่หากินตามฤดูกาลครับ เป็นค่าใช้จ่ายประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนครับในครอบครัว พอได้อยู่ได้กินครับชีวิตบ้านดง เมื่อกี้ได้ยินเสียงปลาบุ๊กในนานะ น้ำไม่ค่อยนะน้ำไม่ค่อย สูงเท่าไหร่นะครับเนี่ยไม่ถึงฝ่ามือเลย ดูแปลงไหนนะบุ๊กบุ๊กบุ๊กเมื่อกี้ครับ น่าจะแปลงเนี่ยนะบุ๊กบุ๊กบุ๊ก เบ็ดก็เหลือไม่กี่หลังแล้วครับห้าหกหลัง จะต้องหาเวลามาหย่อนครับ ไม่ค่อยได้มีเวลาครับเช้าเย็นก็หาเห็ด เจอปูก็จับปูครับ แล้วก็ดักหนูด้วย เอาหนูมาเติมตู้ครับพอดี ในตู้เบิดแล้วจะเบิดแล้วครับ เอา อันนี้ดีดไม่ได้ตัว นี่ครับดีดไม่ได้ตัว จะจะเลยทางไปนู้นครับ เอา อันนี้รูดไม่ดีครับ ทางนิ่งๆเลยครับว้า ให้ดูครุยครับครุย นี่ครับครุยมัน ขึ้นไปเป็นปวกนู่นครับ ปวกนี้ไม่รู้มีเห็ดโคนมามองไม่เห็นครับ ไม่น่ามีครับมันทึบจัด อันนี้แห้วครับ นี่ครับทาง เดี๋ยวไปดูผลงาน เช้านี้ได้กับข้าวอะไรหลายหลายอย่างครับเดี๋ยวไปดูผลงานที่รถครับเดี๋ยวขอเก็บบ่วงกันครับ ครับ สรุปผลงานเช้านี้ครับหาอยู่หากินชีวิตบ้านดงครับ นี่ครับ กับบ่วงดีดเก้าหลังครับ ได้สองตัวครับตัวไม่ใหญ่มากพอได้ปิ้งครับ แล้วก็เจอปูจับปูครับมาได้น่าจะโลกว่าๆครับนี่ พอได้อยู่ได้กินครับ เหลือก็ขาย นี่ครับตั้งใจมาหาเห็ดโคนแล้วก็ยำ ยำหนูครับว้า ดอกใหญ่ๆเลยครับก้านยาวมาก ก้าวยางก้าวก้านมันยาวคืบกว่าเลยครับดินมันอ่อนครับ น่าจะได้ประมาณเขาสั่งไว้ครับครึ่งโลโลนึงครับอันนี้น่าจะได้ประมาณครึ่งโลได้อยู่ครับ พอได้ ประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนครับ ใครก็ออกก็ขอให้มันหมานครับหาอยู่หากินตามฤดูกาลครับ ธรรมชาติ บ้านนอกครับ ขอบคุณทุกท่านที่ แวะเวียนเข้ามารับชมครับทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ครับ ถ้าตอบคอมเมนต์ช้า ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับพอดีสัญญาณที่บ้านไม่ค่อยดีครับแล้วโทรศัพท์เพิ่งไปซ่อมเสร็จแล้วมันรวน เอามาถ่ายตอนฝนตกไม่ได้แล้วครับโดน อ่าโดนความชื้น ก็ไปซ่อมมาเขาบอกมันชื้นชื้นแล้วมันช็อตครับทัดมันช็อตเปลี่ยนทัดใหม่ครับหมดไปเกือบพัน แล้วก็ อากาศร้อนๆนี่มันแบตมันลงไวครับโทรศัพท์ผมรุ่นเก่าแล้วด้วย เดี๋ยวมีโอกาสจะถอยใหม่ครับ ปรับปรุงพัฒนาให้ดีขึ้นไปครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับช่วย กดติดตามคนละซับคนละไลค์คนละแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับ ขอบคุณมากครับ ใครออกเขาให้มันมันครับมัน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  วันนี้ได้กับข้าวแล้วครับ ทั้งเห็ดทั้งหนูทั้งปูครับบันเทิง